สิ่งใดได้รับสิ่งนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะอยู่ผิดที่ผิดทาง แค่เริ่มจากการปฏิวัติบูรณาการรังสรรค์หัวใจ ภายในให้อุดมสมบูรณ์ค่ะ ทันตระอัมปุเจ เนเนเนปราอันโจ ฮัมโบรยันเดยันโซ ฉันอยู่บนเส้นทางที่ใช่หรือยัง อยู่บนเส้นทางตนเองหรือยัง อยู่ถูกที่ถูกทางหรือยัง หรือแนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางใดต้องทำอะไรบ้าง เนื้อเรื่องประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับโค้ชลูกปัดวรินพัทธ์ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดีหากพลังงานดีดวงดีนะ ดวงชะตาฟ้าอาจจะลิขิตแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับพลังงานของเราเท่านั้นค่ะ เราเป็นผู้กำหนดผู้เลือกผู้รังสรรค์ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นค่าครูด้วยทั้ง TikTok และ YouTube Varrynn Tarot ค่ะ และอีกหนึ่งช่อง TikTok YouTube เพจโค้ชลูกปัดวรินพัทธ์ค่ะ ช่องนั้น มีเทคนิคดีๆให้ทุกท่านได้ยกระดับพลังงานพัฒนาตนเองพัฒนาจิต พัฒนาจิตวิญญาณใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ค่ะ รักและสร้างคุณค่าพัฒนาโฟกัสตนเองทำอย่างไรดีอย่างไรที่ช่องนั้น ชมแล้วถูกอกถูกใจอยากเรียนส่วนตัวขอคำปรึกษาส่วนตัว ลงกลุ่มคลาสคอร์สมีเพื่อนเรียนคู่กันได้ไหม3คนได้ไหม เป็นยังไงมีคอร์สไหนอะไรบ้าง อยากเรียนตัวต่อตัว ทั้งหมดนี้ค่ะ ทักได้ที่ ID Line ลูกปัดวรินโค้ชที่ขึ้นอยู่หน้า bio profile บุญสัมพันธ์กัน เราจะติดต่อกันได้และได้มาพบ หรือเรียนกับโค้ชค่ะ อยู่ถูกที่ถูกทางหรืออย่าง King of Wands Four of Swords Seven of Pentacles Eight of Swords Nine of Pentacles King of Cups Moon จริงๆคุณอยู่ถูกที่ถูกทางนะ เดินบนเส้นทางที่ใช่แยกแบบนี้ก่อน หลายๆท่านนะคะ อยู่ในที่ที่ถูก แต่ยังไม่ได้มั่นใจตัวเองสมบูรณ์ ก็เลยยังงงงวย บางท่านค่ะ มีพลังงานที่ดีทำหน้าที่ทำภารกิจทำการงานในทุกบริบท ดีเยี่ยมเลยอะแต่ยังอยู่ไม่ถูกจุดดีนะ มันขยับ move ไปตรงอื่นอีกได้ ไปปรับใช้นะ แล้ว โค้ชจะเปิดเพิ่มจริงๆแล้วค่ะ ท่านสามารถบูรณาการตนเอง ปรับ mindset ความคิดทัศนคติ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง พัฒนาจิตวิญญาณ นะ แล้วก็ยกระดับพลังงาน ยกระดับความรักอย่างไร้เงื่อนไข ทำด้วยความรักอะค่ะ ถ้าเราทำด้วยความรักด้วยความสุขด้วยหัวใจที่ดีนั่นอะสิ่งนั้นมันคืนกลับเรามาทันทีด้วย แล้วส่งอะไรออกไปสร้างอะไรไปได้รับแบบนั้น จริงๆคุณจะประสบความสำเร็จนะ แต่มันยังแค่ไม่เต็ม10ไม่เต็ม10เหรียญ แต่อีกนิดเดียว เนี่ยค่ะ ดึงมาใช้มันจะยิ่งสมบูรณ์ อะไรหลายอย่างที่เข้ามาพร้อมกันเราต้องจัดการในความงงงวยนี้ เพราะมันมีหลายอย่างที่คุณต้องจัดการนะเนาะ มันก็จะดีขึ้น แล้วยังไงต่อ อะยังไงโค้ช สับไพ่แต่ไม่สับต่อ เห็นไหม สิ่งที่โค้ชพูดไปเมื่อสักครู่ เมื่อทำแบบที่โค้ชบอก มันจะเต็มอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งพูดเอง ว่า9เหรียญยังไม่10 10แล้วนี่ไง ทำทุกเทคนิคที่โค้ชบอกเลยให้อย่างสมดุลลงตัว บูรณาการภายในฝึกจิตฝึกใจ meditation ทุกแขนง ทำสมาธิพัฒนาจิตพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนาตนเองยกระดับขัดเกลาไปเรื่อยๆ ดึงค่ะความอุดมสมบูรณ์ที่มันเกิดจากภายในของเราค่ะ เกิดจากการที่เราสร้างเชื่อไว้วางใจ แล้วดึงกลับเข้ามาค่ะ คุณจะเป็น10เหรียญเต็ม ย้ำเลยค่ะ ดังนั้นแปลว่าสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นและกำลังอยู่ มันอยู่ถูกที่ละ บางคนถูกที่แต่ยังไม่ใช่เวลา เพราะว่าเวลา ที่ใช่เกิดจากใครเรา บางคนค่ะ เดินอยู่บนเส้นทางของตนเองนั่นแหละทำในสิ่งที่ตัวเองรักละ แต่ผิดจุดนะไปปรับหน่อยเดียวเท่านั้นเอง แค่พลิกไม่นาน อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเติมเลยนะจ๊ะ ดังนั้นทำทุกอย่างแบบเนี้ย มันจะสอดคล้องลงตัวอ่ะมาเยอะก็จะเปิดให้เลยค่ะ จริงไหม Temperance จริงด้วย อะไรควรวางอะไรควรปล่อยอะไรควร keep อะไรควรรักษาอะไรควรลุยค่ะ อะไรควรพุ่งเป้าจะก่อกำเนิด ในความอุดมสมบูรณ์ในหลาย ๆ ด้าน สร้างเท่าไหร่รับเท่านั้นค่ะ แบบกระทันหันแบบรวดเร็วด้วย เห็นไหม อัตตาอีโก้บางอย่างของตนเอง ควรวางไว้ควรปล่อยทำค่ะ ข้อดีของตนเองความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวแข็งแกร่ง keep ไว้ เห็นไหม ท้ายสำรับค่ะ ในบริบทของคำถามนี้สี่ถ้วย ต่อให้สูญเสียอะไรไปต่ออะไรที่ผ่านมามันไม่ได้ดั่งใจค่ะ แต่ดูนี่ คุณมี The One คุณมี The Best ค่ะ ที่เหมาะสำหรับคุณในทุกเรื่อง อีกหนึ่งใบ ปิดจบ Knight of Cup สิ่งนี้เป็นของคุณค่ะ ย้ำอีกแล้ว โค้ชชอบย้ำ สร้างสิ่งใดได้รับสิ่งนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะอยู่ผิดที่ผิดทาง แค่เริ่มจากการปฏิวัติบูรณาการรังสรรค์หัวใจ ภายในให้อุดมสมบูรณ์ค่ะ ทุกอย่างจะค่อยๆเข้าที่แล้วทำทุกเทคนิคที่โค้ชบอก ใครอยากดูลึกๆนะคะ ก็ไปชมที่ช่องโค้ชลูกปัดวรินพัทธ์ช่องที่ขึ้นอยู่นี่แหละ ที่โค้ช repost บ่อยๆนะคะ คุณจะได้รับเทคนิคเยอะมากๆ เมื่อใช้แล้วเมื่อดูแล้วปรับตนเองได้แล้วค่ะ อยากลงลึกละเอียดรวดเร็วก็ทัก ID ไลน์โค้ชมาได้ ขอทุกท่านสุขสำเร็จสมหวังคลี่คลายลงตัวอุดมสมบูรณ์ ตามที่ทุกท่านคู่ควรค่ะ